ขอบคุณครับท่านประธานครับผมนรเศรษฐ์ ปรัชญากรสมาชิกวุฒิสภานะครับก่อนอื่นผมก็คงต้องขอแสดงความเสียใจกับผู้ที่สูญเสียกับเหตุการณ์ภัยพิบัติที่เกิดขึ้นนะครับ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะฮะท่านประธานครับเหตุการณ์แผ่นดินไหวเมื่อวันศุกร์ที่ 28 มีนาคมผมเองที่เป็นคนกรุงเทพโดยกำเนิดนะครับก็เพิ่งเคยเจอเหตุการณ์นี้เป็นครั้งแรกในชีวิตนะฮะผมก็คิดว่าประเทศไทยเราเองต่อไปนี้นะฮะก็น่าจะสามารถถอดบทเรียนจากเหตุการณ์ครั้งนี้ได้อย่างน้อย3ประเด็นนะครับประเด็นแรกก็คือต่อไปนี้พวกเราก็คงทราบแล้วว่าต่อไปนี้เราคงต้องใช้ชีวิตอยู่กับแผ่นดินไหวในอนาคตเหมือนกับที่เรารู้ว่าสึนามิเองเนี่ยก็สามารถเกิดขึ้นแล้วก็สร้างความเสียหายให้กับประเทศเราได้อย่างมากมายนะฮะภัยพิบัติเหล่านี้สมัยก่อนเราก็คงรู้สึกว่าเป็นเรื่องไกลตัวมากนะครับสาเหตุก็คงเป็นเพราะว่าประเทศเราเองก็โชคดีนะฮะที่อยู่ในภูมิศาสตร์ที่ห่างไกลจากรอยแยกของเปลือกโลกสำคัญทำให้ไม่ต้องพบกับความเสี่ยงเรื่องของภัยพิบัติเหล่านี้บ่อยครั้งนักนะฮะแต่เมื่อเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเราก็ทราบว่าประเทศเราเองก็หนีไม่พ้นนะฮะจากผลกระทบของภัยพิบัติแผ่นดินไหวเพราะฉะนั้นเรื่องของการเตรียมตัวในอนาคตไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมาตรฐานสิ่งปลูกสร้างหรือขั้นตอนการจัดการในสถานการณ์ฉุกเฉินก็ต้องนำมา พูดคุยกันอย่างจริงจังนะครับท่านประธานฮะในประเทศในกรุงเทพเราเนี่ยมีตึกสูงมากมายนะครับและผมก็ยังมองในทางที่ดีว่าตึกสูงส่วนใหญ่ 99% ในกรุงเทพก็ยังมีมาตรฐานที่แข็งแรงเพียงพอที่จะรับมือกับสถานการณ์แผ่นดินไหวในอาทิตย์ที่ผ่านมาได้นะครับแต่ว่าที่อย่างที่เราทราบกันก็มีเพียงตึกเดียวนะฮะที่พังทลายลงมาจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวครั้งนี้ก็คือตึกของสตง.นะครับที่กำลังก่อสร้างอยู่และคงทำให้เราต้องมาพูดคุยกันอย่างจริงจังและสืบหาสาเหตุว่าทำไมตึกนี้ถึงพังทลายลงมาเพียงตึกเดียวนะฮะในขณะที่ตึกอื่นไม่ว่าจะเป็นตึกที่ก่อสร้างเสร็จแล้วนะครับกำลังก่อสร้างหรือว่าถูกก่อสร้างแล้วก็ทิ้งร้างไว้นานแล้วเนี่ยไม่มีตึกไหนพังทลายลงมาเลยนะครับมันเป็นปัญหาจากแบบก่อสร้างจากมาตรฐานการก่อสร้างหรือวัสดุที่นำมาก่อสร้างที่ได้มาตรฐานหรือเปล่าตอนนี้ผมหวังว่าสิ่งเหล่านี้นะฮะจะกำลังอยู่ภายใต้การสืบสวนของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับและเราต้องไม่ให้เรื่องนี้เงียบหายไปเพราะว่าเหตุการณ์ตึกถล่มครั้งนี้เนี่ยนอกจากทำให้ต้องมีผู้เสียชีวิตนะฮะรัฐต้องสูญเสียงบประมาณและมันก็เป็นที่น่าสงสัยว่าอาคารนี้ที่เป็นอาคารของสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินที่มีหน้าที่ตรวจสอบงบประมาณของหน่วยงานอื่นๆเองเนี่ยมีการใช้งบอย่างถูกต้องหรือเปล่ามีการออกแบบถูกต้องไหมเพราะว่าตอนนี้ก็มีข้อมูลเกี่ยวกับโครงการก่อสร้างตึกนี้ออกมาอย่างมากมายตามสื่อต่างๆนะครับมีเรื่องชวนให้สงสัยมากมายว่าไม่ว่าจะเป็นบริษัทผู้ชนะประมูลโครงการเนี่ยว่าเป็นบริษัทร่วมค้าระหว่างบริษัทอิตาเลียนไทยกับบริษัทไชน่าเรลเวย์นะฮะที่เป็นบริษัทจีนบริษัทอิตาเลียนไทยเราคงไม่แปลกใจเพราะเราก็คุ้นชื่อกันดีอยู่แล้วนะครับแต่ว่าบริษัทจีนเนี่ยเป็นใครมาจากไหนนะฮะทั้งสื่อและคนจำนวนมากก็ตามไปสืบสวนก็พบว่าบริษัทนี้ก็เป็นถือหุ้นโดยคนจีน 49% นะครับจดทะเบียนก็เป็นตึกแถว4ชั้นนะฮะแล้วก็มี กรรมการนะครับที่ถือหุ้นวนไปวนมาอยู่อีก9บริษัทนะครับคำถามผมก็คือว่าบริษัทลักษณะแบบนี้นะครับสามารถมาประมูลงานโครงสร้างตึกของรัฐบาลในระดับพันล้านบาทของประเทศไทยได้อย่างไรนะครับเพราะว่าเราก็รู้อยู่แล้วว่าในโครงการของรัฐบาลเนี่ยมันก็มีเงื่อนไขมากมายนะครับว่าการที่จะมาประมูลงานเนี่ยต้องมีเงื่อนไขเคยรับประมูลงานมาแล้วระดับพันล้านบาทกี่ครั้งแล้วก็มีข้อจำกัดจุกจิกมากมายเยอะแยะที่ทำให้บริษัทใหญ่ๆหลายบริษัทเองเนี่ยก็เลือกที่จะไม่มาประมูลงานของรัฐนะครับอันนี้ทางสตง.เองก็อาจจะต้องออกมาอธิบายให้ประชาชนได้เข้าใจนะครับแต่ว่าเดชะบุญที่ว่าตึกนี้ก็สร้างเสร็จที่สร้างเสร็จล่าช้าไปปีหนึ่งเพราะว่าโควิดนะครับเพราะว่าไม่อย่างนั้นผมคิดว่าถ้าตึกนี้สร้างเสร็จเร็วนะครับแล้วก็มีพนักงานนะครับราชการจำนวนมากที่เข้าไปทำงานเต็มแล้วก็ตึกเกิดถล่มลงมาเนี่ยก็จะเป็นโศกนาฏกรรมที่น่าเศร้าเพิ่มขึ้นนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย พอมีคนไปสืบค้นนะครับก็ไปพบเอกสารจัดซื้อจัดจ้างคุรุภัณฑ์ของตึกนี้เพิ่มขึ้นมาอีกนะฮะไม่ว่าจะเป็นพวกเก้าอี้ประธานนำเข้าจากอิตาลีนะครับเก้าอี้ราคาตัวละแสนนะครับโต๊ะกินข้าวตัวละแสนกว่าบาทพรมราคา160,000กว่าบาทนะครับนี่ยังไม่รวมเก้าอี้อีก 90,000 กว่าบาทนะครับ สิ่งเหล่านี้นะฮะเกิดขึ้นในประเทศไทยที่เรากำลังจะมีปัญหาที่เรากำลังมีปัญหาเรื่องงบประมาณขาดดุลต้องกู้เงินมาจ่ายทุกปีแต่แล้วเราก็ต้องมาพูดคุยกันถึงการขึ้นภาษีนู่นนี่มากมายนะครับแต่ว่าการที่หน่วยงานรัฐบาลต้องมาจัดซื้อจัดจ้างแบบเวอร์วังขนาดนี้ผมก็ต้องขอตั้งคำถามไปยังสตงนะฮะที่เป็นผู้ตรวจสอบงบประมาณของคนอื่นด้วยว่าถ้ายังมีการใช้งบประมาณแบบที่ประชาชนตั้งคำถามแบบนี้เนี่ยผมก็คงต้องฝากไปยังคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินที่เป็นผู้ตรวจสอบงบประมาณของท่านด้วยนะครับว่าท่านใช้งบประมาณอย่างถูกต้องไหมนะครับประเด็นที่2ครับท่านประธานครับในเรื่องของระบบเตือนภัยเมื่อเกิดภัยพิบัติขึ้นก็เห็นได้ชัดเลยว่าประเทศเราไม่มีความพร้อมเรื่องนี้เลยนะครับจนถึงวันนี้72ชั่วโมงแล้วผมยังไม่ได้ SMS สักอันเดียวจากรัฐบาลเลยนะครับท่านประธานถ้าเราได้ดูหนังจากต่างประเทศนะครับหนังที่เวลามีภัยพิบัติเกิดขึ้นเนี่ยมือถือของประชาชนก็โอ้โหจะดังพร้อมกันนะฮะก็จะมีเสียงเตือนมาจาก SMS หรือว่าเสียงเตือนมาจากของทางฝั่งรัฐนะฮะว่าเกิดภัยพิบัติต้องทำอะไรอย่างไรบ้างนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแผ่นดินไหวสึนามิหรือภัยพิบัติอื่นๆนะครับตอนที่ผมไปเกาหลีเนี่ยผมซื้อซิมไปจากบ้านเราเองนะครับเดินไปในเมืองแค่มีค่า PM 2.5 เกินค่ามาตรฐานเนี่ย ก็มีสัญญาณแจ้งเตือนมาแล้วนะครับแต่ว่าอันนี้เรายังไม่ได้มีสัญญาณแจ้งเตือนอะไรไปเลยนะครับทำให้เกิดความสับสนแล้วก็มี fake news เกิดขึ้นเต็มไปหมดนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องสลิงสะพานขาดนะครับถนนยุบตัวประชาชนก็ไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นและควรจะทำอะไรต่อไปนะฮะหลายคนก็ถกเถียงว่าแผ่นดินไหวเนี่ยมันก็เป็นเหตุการณ์ธรรมชาตินะครับอาจจะไม่สามารถแจ้งเตือนล่วงหน้าได้ใช่ครับแผ่นดินไหวเนี่ยมันเป็นเหตุการณ์ธรรมชาตินะครับเราอาจไม่สามารถ forecast ได้ว่ามันจะเกิดขึ้นวันพรุ่งนี้เที่ยงหรือวันไหนนะฮะแต่ว่าประเทศที่เผชิญกับแผ่นดินไหวบ่อยๆอย่างญี่ปุ่นหรือไต้หวันเนี่ยเขาสามารถแจ้งเตือนประชากรในประเทศได้เมื่อแผ่นดินไหวเริ่มก่อตัวขึ้นเพราะว่าความแรงเนี่ยมันจะค่อยๆเพิ่มเป็น bell curve เป็น bell curve นะฮะมันจะไม่ได้เกิดขึ้นทันทีมันจะมี ถ้าประเทศที่สามารถเตือนภัยได้อย่างรวดเร็วนะครับมันจะมีเวลาให้ประชาชนได้เตรียมตัว15วินาที30วินาทีหรือว่า 2-3 นาทีเนี่ยขึ้นอยู่กับจุดศูนย์กลางของแผ่นดินไหวเนี่ยมันอยู่ไกลเรามากน้อยแค่ไหนแต่หลายท่านก็อาจจะแย้งนะครับว่ามันคุ้มค่าหรือเปล่าที่ประเทศเราที่ไม่ได้มีภัยพิบัติแผ่นดินไหวเกิดขึ้นบ่อยๆเหมือนญี่ปุ่นหรือไต้หวันเนี่ยจะมาสร้างระบบเตือนภัยแบบนี้นะฮะมันเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าไหมนะครับเรื่องนี้ผมก็อยากจะชวนให้ทุกท่านนะฮะได้ถกเถียงกันว่าการที่ ต้องเราเลือกโครงการที่จะมาทำว่าคุ้มค่าหรือไม่คุ้มค่าเนี่ยมันก็มีหลายโครงการที่ผ่านมาที่ทำแล้วเราก็คุยกันแล้วว่าไม่คุ้มค่านะฮะไม่ว่าจะเป็นโครงการสนามกีฬา400แห่งที่ถูกทิ้งร้างนะฮะโครงการแจกแท็บเล็ตนักเรียนถ้ายังจำกันได้นะฮะหรือว่าโครงการเสาไฟกินรีนะครับที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยนะฮะที่ไม่มีประเทศไหนเขาทำกันนะฮะแล้วก็มาดูว่าโครงการลักษณะแบบนี้ที่ถ้าเราต้องลงทุนกับระบบเตือนภัยที่อนาคตอาจจะช่วยชีวิตผู้คนได้นับร้อยนับพันเนี่ยคุ้มค่าในการลงทุนหรือเปล่านะครับและประเด็นสุดท้ายครับท่านประธานครับก็คือการจัดการของรัฐบาลและก็กรุงเทพมหานครในภาวะฉุกเฉินผมเข้าใจนะฮะว่าเราเองก็ไม่ได้อยู่ในเจอเหตุการณ์แบบนี้บ่อยๆนะฮะหรือว่าตั้งแต่เกิดมาและอาศัยอยู่ในกรุงเทพเนี่ยผมก็ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนเลยนะครับแต่สิ่งที่เราต้องทำก็คือถอดบทเรียนจากเหตุการณ์ครั้งนี้นะฮะว่าเมื่อเกิดเหตุภัยพิบัติแล้วเราจะทำอย่างไรนะครับประชาชนที่อาศัยอยู่บนตึกสูงจะสามารถกลับเข้าไปอาศัยในที่อยู่ตัวเองได้หรือไม่หรือเข้าพักได้เมื่อไหร่นะครับสำหรับผู้ที่ไม่สามารถเข้ากลับไปพักอาศัยในที่ตัวเองได้รัฐบาลหรือกรุงเทพมหานครควรจะจัดที่พักพิงฉุกเฉินให้ประชาชนด้วยทันทีหรือไม่นะครับและเราก็พบเห็นว่าประชาชนหลายคนที่ไม่สามารถนำรถส่วนตัวออกจากตึกได้และรถไฟฟ้าหลายสายก็หยุดวิ่งนะฮะก็การจราจรก็จะสับสนมากเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ ทางการก็ควรจะจัดรถเมล์ฉุกเฉินออกมารับส่งประชาชนทันทีหรือไม่นะฮะสิ่งนี้ผมคิดว่าการเตรียมตัวต่างๆเหล่านี้ต้องมีการวางแผนซักซ้อมนะฮะเพื่อรองรับเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตได้อีกแล้วก็สิ่งนี้จะเป็นการวัดภาวะผู้นำของผู้บริหารประเทศได้ดีที่สุดด้วยฮะโดยสรุปครับท่านประธานครับผมคิดว่าต่อไปนี้เราคงต้องยอมรับความจริงว่าประเทศเราเองต้องอยู่กับความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นกับภัยพิบัติแผ่นดินไหวด้วยในอนาคตนะฮะเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพัฒนาระบบเตือนภัยแผ่นดินไหวแบบเรียลไทม์นะครับการปรับปรุงกฎหมายควบคุมอาคารสูงให้เข้มงวดมากยิ่งขึ้นการตรวจสอบการก่อสร้างรวมถึงวัสดุต่างๆว่าได้มาตรฐานหรือไม่การฝึกอบรมประชาชนนะฮะเกี่ยวกับการเอาตัวรอดเมื่อเกิดแผ่นดินไหวการเตรียมงบประมาณเพื่อเตรียมความพร้อมและเยียวยาเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินนะครับผมอยากให้ประเทศเราได้ใช้เหตุการณ์ครั้งนี้เป็นบทเรียนและอยากให้สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับผ่านมาแล้วก็ผ่านไปเหมือนเหตุการณ์อื่นๆอย่างที่เขาว่าคนไทยเราเป็นคนลืมง่ายนะฮะแต่ผมก็เชื่อว่าครั้งนี้ประชาชนไทยจะไม่ลืมครับทุกคนจะจำว่าภาษีทุกบาทที่พวกเราต้องจ่ายไปนะฮะรัฐบาลนำกลับมันมาดูแลความปลอดภัยของประชาชนพวกเราเองเนี่ยมากน้อยแค่ไหนนะฮะอย่าให้เงินภาษีของพวกเราถูกนำไปใช้แค่ซื้อเฟอร์นิเจอร์แพงๆนะครับตกแต่งสำนักงานราชการเลยขอบคุณมากครับ